โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่จะเลือกเกมเวลาตีสองสิบห้าฟุตบอลลีกโปรตุเกสนัดแรกของฤดูกาลเกม Monday Night นะครับอารัวก้าจะเปิดบ้านเจอกับวิตอเรียกีมาไรส์อาโรก้าเนี่ยอุ่นเครื่องมาห้านัดไม่ดีเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมล่าสุดแพ้กับวิเชอูมา ศูนย์สอง นะครับดานิเอลรามอสกุนซือมีผู้เล่นแกนหลักอย่างดาวิดซีเมาคุมเกมรับตรงกลางตีอาโกยูซุฟลาวาวมีเอนซูอูดาซี่นะครับกองหน้าแนวรุกเนี่ยมีเจสันกับมิเกลพุทธสองนักเตะสเปนเป็นแกนหลักนะครับในขณะที่วิตอเรียกีมาไรส์อุ่นเครื่องมาสี่นัดแถมล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกด้วยนะครับเอาชนะฟอเรียนามาประตูรวม สามศูนย์ ครับลุยส์บอร์เกตกุนซือเนี่ยก็มีเตียโกซินวา นูโนซานโตสโทมัสฮันเดลเป็นสามมิดฟิลด์นะครับแนวรุกนำโดยริคาโดแมนกัสไคโอเซซ่ากองหน้าเป็นรามิเอสดีอาร์สหัวหอกชาวเวเนซุเอลานะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกีมาไลเอาชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน สามหนึ่ง ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองวิตอเรียกีมาไลส์บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับจะว่าไปภาพรวมฤดูกาลที่แล้วก็ไม่หนีกันเยอะนะครับอาโรกานี่จบอันดับเจ็ดกีมาไลจบอันดับห้าครับแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วกีมาไรจะเอาชนะอาโรกาไปกลับแต่พี่เจนมองว่าอาโรกาก็ไม่ธรรมดานะครับเสริมตัวผู้เล่นได้ดูน่าสนใจครับมีผู้เล่นสเปนเข้ามาด้วยนะครับเกมแบบนี้เล่นในบ้านนัดแรกต่อหน้าแฟนบอลไม่ง่ายสำหรับกีมาไรจะบุกมาชนะนะครับวัดใจอาโรกาซื้อสองมุมเล่นในบ้าน ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์อารัวก้าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย